สวัสดีจ้า ตัดผักขะแยงนะคะ เพราะว่าจะไปส่งลูกค้า จะตัดหมดเลยเจ็ดกล่อง ลงไว้เจ็ดกล่อง แล้วกำลังจะลงเพิ่มอีก ปลูกไว้ก็พอได้ขาย แล้วจะทำเป็นกำๆนะคะ กำๆแล้วหนังยางรัด งามมาก ตัดเป็นช่อๆไปเลยนะคะ ดูเขาพัน เขาพันกัน ส่วนผักสลัดตรงนี้ก็เดี๋ยวก็จะเก็บไปใส่กล่องข้าวแล้วตรงนี้เพราะว่า พอเขาเริ่มโต โตกำลังจะงามอ่ะ ทีนี้ฝนตกใส่ ก็แปลว่าใบเขาจะช้ำแทน เพราะว่าเขาไม่มีหลังคา ก็เลยจะเอาออกไปดีกว่า ค่อยจุดนี้ค่อยลง ลงเป็นพวกผักขะแยงพวกใบชะพู ผักขะแยงใบชะพูนี่เขาสู้แดดสู้ฝนเนาะ ผักไทยเราสู้แดดสู้ฝนดี ถึงไม่มีหลังคาเขาก็อยู่ได้ตัดทีก็ค่อยๆตัดอยู่แบบนี้ แยก แยกออกให้ดีก่อน อืม งามมาก ตัดเป็นกำๆงี้นะคะ เพราะว่ากลัวเขาจะหักไม่ใช่อะไร โอ้โหตัดก็ค่อยๆทำ พันกันหมดเลย เขายาว รากข้างล่างนี่ยาวมากเลยเนี่ย เดี๋ยวไปจับเป็นช่อๆต่อ อืม เนี่ยเพิ่งตัดเสร็จได้สองกล่องเองนะคะ พอตัดเสร็จแล้วก็ค่อยแต่งเขา มาดูรากของเขา โอ้ยาวสวยเลย พอช่วงนี้ฝนตก น้ำเขาจะ ไม่ค่อยแห้ง ส่วนอันนี้เดี๋ยว วันนี้ก็จะเก็บไปใส่กล่องข้าวดีกว่า จะรื้อออกแล้วสองกล่องนี้เพราะว่านี่เขาโดนฝน โดนฝนแล้วใบเขาก็จะช้ำ ใบเขาบานหมดเลย ใบเขาช้ำ ใบไม่งาม รื้อออกเอาไว้ปลูกเป็นผักขะแยงดีกว่า ผักขะแยงแล้วก็เนี่ย พวกใบชะพูแบบนี้ดีกว่า ก็แตกออกด้านล่างด้วย เลื้อย เลื้อยออกทุกทิศทุกทางตัดไม่ค่อยถูกเลย ตัดไปส่งเขาโลสามสิบบาทนะคะ ส่วนเขาก็เอาไปขายต่อโลห้าสิบ แม่ค้าในตลาดเขารับไปขายต่ออีกทีหนึ่ง ตรงนี้เดี๋ยวค่อยตัดแต่งเขา ตอนนี้จับเป็นกำ จับเป็นกำกำอยู่ ก็ ต้องพรมน้ำไว้ เขาจะเหี่ยวเร็ว พอพรมแล้วก็จะชื่อ เอ่อ เขาจะฟื้นตัวขึ้นแล้วนะคะ เมื่อกี้เหี่ยว เหี่ยวแบบไปสลบเลย ก็จะทับเป็นกำแบบนี้ เดี๋ยวจะแช่น้ำไว้ แช่น้ำไว้แล้วก็พรมน้ำไว้เอา เดี๋ยว หัวรุ่งนี้ เช้า เช้าช่วงหัวรุ่งค่อยใส่ถุงทีเดียว ก็จะได้ไม่เหี่ยว พรมน้ำให้ชุ่มๆ ไม่รู้ได้กี่ช่อไม่ได้นับเลย ลืม ลืมนับ ได้เยอะ ได้เยอะอยู่ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้กี่บาทนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้กันว่าได้กี่บาท เขาก็จะได้ขายง่ายไหมคะ เขาก็ คนที่ สวัสดีจ้า กำลังจะผักไปส่ง ได้ถุงเดียวนะคะคราวนี้ก็ได้หนึ่งถุง หนึ่งกิโล แปดขีดนิดๆ เดี๋ยวไปส่งที่ตลาด คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวให้เจอกันใหม่ สวัสดีจ้า